เอาภาษาไทยเลย นอนลง
คุณภัทรเจ้าของภัทร Elephant Conservation อัปเดตการดูแลพลายบัวทอง โดยคุณภัทรได้โพสต์คลิปพลายบัวทองที่เริ่มรับคำสั่งจากควานขลุ่ยได้แล้ว หลังจากช่วงแรกที่มายังงงกับภาษาบ้าง แต่พอควานเหนือกับควานใต้ได้คุยปรึกษากัน ผลลัพธ์ก็ได้ผลอย่างในคลิปเลยค่ะ ซึ่งคุณภัทรบอกว่าจริงๆแล้วช้างทุกเชือกฉลาดมาก สามารถจดจำภาษาและตอบสนองควานผู้เลี้ยงได้ดี วิดีโอนี้อธิบายการเปลี่ยนคำศัพท์ในการสื่อสารกับช้าง จากภาษาหนึ่งมาเป็นอีกภาษาหนึ่งในระยะเวลาอันสั้น เราไปชมคลิปกันเลยค่ะ ขอขอบคุณคุณภัทรพี่ควานและทีมภัทรทุกคนนะคะ ที่ใส่ใจและละเอียดในการดูแลพลายบัวทองเป็นอย่างดี ขอขอบคุณคลิปและข้อมูลดีๆจากภัทร Elephant Conservation ด้วยค่ะ
ครับเห็นเป็นวิดีโอตัวอย่างพร้อมๆกันนะครับ คือ ทุกคนรู้และทุกคนยอมรับนะครับ ช้างคือฉลาดมาก ฉลาดชนิดที่ว่าเราสามารถสอนอะไร ให้กับช้างได้ สอนด้วยคำศัพท์อะไร หรือ เปลี่ยนคำศัพท์ เป็นภาษาใด ๆ ก็ได้นะครับ คือที่ผ่านมาตั้งแต่ บัวทองมาถึงเนี่ยก็คือวันแรกนี่คือ สับสนกันไปหมดอ่ะเราก็พยายามจะบอกว่านอนลงนอนลงพูดประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงอ่ะไม่มีทางลงเลย ไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำแถมแบบ มองหน้าเราแปลกๆประมาณว่าเราอะไรเนี่ยเป็นใครพูดภาษาอะไรวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย ก็ จนกระทั่งคุยเขาไปนึกได้ว่านะครับ ว่าใช้คำศัพท์ว่าซุ่ม แล้วก็ตอนหลังก็โทรไปคุยกับควานทางใต้ก็โอเคตามคำศัพท์เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้นะคราวนี้วิดีโอนี้มันเป็นตัวอย่างให้เห็นว่า สมมุติว่าช้างเนี่ยเขาเรียนรู้คำศัพท์นี้ และเราต้องการเปลี่ยนให้เขาทำในสิ่งที่ เป็นสิ่งเดียวกันนะครับ แต่ใช้คนละเสียงคนละคำสั่งนะครับ วิธีก็คือ พูดเป็นคำเช่น ซุ่มนอนลง ซุ่มนอนลงนะครับ เขาก็จะเก็ตนะครับ เข้าใจในคำแรก แล้วก็เข้าใจในคำที่สองด้วยคือคำว่านอนลงนะครับ พอเราฝึกไปอย่างนี้ได้สักช่วงหนึ่งจนช้างได้ยินทั้งสองคำในเวลาเดียวกันแล้วนะครับ เราก็จะไปตัดคำแรกออกนะครับ ก็จะเหลือแต่คำว่า นอนลงนะครับ อ่ะเดี๋ยวลอง ขออีกรอบคุย เห็นไหมครับ คนเก่ง อ้าวนิ่ง ครับ การตบสัมผัสนะครับ หรือการใช้โทนเสียงที่นุ่มลงก็ถือว่าเป็นการให้รางวัลด้วยคือ ทุกสิ่งนั่นแหละเวลาช้างหรือสัตว์อื่นใด ๆ นะครับ ที่ตอบสนองต่อผู้เลี้ยงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำสั่งหรือการจับสัมผัสก็ต้องให้รางวัลนะต้องให้รางวัล แล้วรางวัลเนี่ย มันก็มีได้หลายรูปแบบนะไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของอาหารนะครับก็ แน่นอนที่สุดคือช้างเนี่ยให้ความสำคัญกับอาหารก็คือรางวัลเป็นอาหารแล้วก็อันหนึ่งที่มันจะไม่ใช่เรื่องอาหารตลอดไปนะครับก็คือเรื่องของการแตะสัมผัสที่ มีความรู้สึกของความเป็นมิตรนะครับของการชื่นชมแล้วก็ที่แน่นอนสำคัญคือโทนเสียง นะครับที่จะไปชื่นชมเขานะครับเคยได้ยินไหมบางทีควานเขาจะแบบไปตบๆแล้วพูดดีๆดีๆอะไรครับช้างก็จะ รับรู้ได้ในสิ่งนี้นะครับวันนี้เป็นตัวอย่างสั้นๆนะครับแค่ กี่วันเองนะครับเราก็จะใช้คำว่านอนลงนะครับกับบัวทองได้แล้วซึ่งไม่ได้สั่งเล่นๆนะครับไม่ได้ให้เขานอนเพื่อ ความอะไรของมนุษย์จริงๆแล้วมันเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการในการที่เราเข้าไปทำความรู้จักเขาแล้วก็ จะได้ เลี้ยงดูเขาแล้วก็ได้เข้าไปสู่ stage ที่เราจับสัมผัสได้มากขึ้นนะครับจากนั้นเราก็จะได้ เข้าสู่กระบวนการตรวจเช็คร่างกายทุกตารางเซนติเมตรแล้วก็จะได้ช่วยเขานะครับทุกอย่างเป็นเหตุและมีผลที่จะรองรับกันในตัวนะครับ เราก็ทำความเข้าใจควานทำความเข้าใจช้างนะครับเพราะว่าทุกๆขั้นตอนของการช่วยช้างเนี่ยมันจะ ต้อง มีเหตุและมีผลรองรับนะครับเพราะฉะนั้นก็ การฝึกการสื่อสารเป็นเรื่องสำคัญนะครับถ้าเราจะ อยู่กับเขานะครับแล้วก็ใช้เวลาในการดูแลเขาก็ต้องคุยกับเขารู้เรื่องครับผม ครับขอบคุณทุกคนนะครับวันนี้สั้นจริงๆเอา4 นาทีเหรออ่ะได้ ขอบคุณครับ